สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูการทำงานของระบบ สกอร์บอร์ด นะครับสำหรับการแข่งขันกีฬานะครับแถบด้านบนตัวนี้นะครับ นี่นะครับซึ่ง control ผ่าน ตัวนี่ controller ตัวนี้นะครับ เช่นนะครับเราจะพิมพ์ทัวร์นาเมนต์เนาะนะครับเราก็จะพิมพ์ การ การแข่งขัน แข่งขันฟุตบอลนะครับ ชิงแชมป์เยาวชนชิงแชมป์ ภาคอีสาน โอเคนะครับมันก็จะขึ้นชื่อแบบนี้นะครับ ทีมอะไรนะครับทีม ทีม A ขอนแก่นก็ได้นะครับ แล้วก็ทีม B ก็มหาสารคาม โอเคนะครับแล้วก็เลือกโลโก้ แบบนี้นะครับ ขอนแก่นปุ้ง นะครับแล้วก็มหาสารคาม ปุ้ง นะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ พอเริ่มต้นการแข่งขันนะครับเราก็กด start นะครับเพื่อจะเริ่มต้นจับเวลาการแข่งขันนะครับนาฬิกาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาจับการแข่งขันไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นผลปรากฏนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าคะแนนสกอร์นะครับสมมุติขอนแก่น นะครับยิงประตูได้ในวินาทีที่สิบอ่ะสามสิบอ่ะยี่สิบแล้วกันนะครับเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปุ้งนะครับอ่าสุชาติยิงเข้าประตูนะครับ ของทีมที่หนึ่งนะครับก็จะขึ้นโกแบบนี้นะครับให้สักครู่หนึ่งก็เฟดออกไปแบบนี้ โอเคถัดมานะครับ สมมุตินาทีที่สี่สิบนะครับสารคามตีตื้นขึ้นมานะครับ อาจจะพัชรพล นะครับ ยิงที่นาทีที่สี่สิบ ห้าสิบแล้วกัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ปุ้งนะครับพัชรพลยิงเข้าในนาทีที่ห้าสิบนะครับก็พิมพ์ชื่อพัชรพลเข้าไปนะครับสกอร์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับทีนี้อ่ะทำไม มันขึ้นทีนี้นะครับถัดมานะครับเดี๋ยวนะ ที่หนึ่ง go โอเค ที่สอง go โอเคถูกละนะครับก็จะขึ้นรายชื่อแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายนะครับตอนจบเราสามารถที่จะทำการโชว์ summary นะครับก็จะแสดงทั้งหมดว่า คนที่ยิงประตูนะครับยิงได้ที่นาทีเท่าไหร่นะครับแบบนี้นะครับนี่เช่นสุชาติยิงได้นาทีที่หนึ่ง พัชรพลยิงได้นาทีที่หนึ่งนะครับเพราะมันยังอยู่ในสามสิบวิกับห้าสิบวิใช่ไหมครับ พรเทพกับมโนกก็จะอยู่นาทีที่สองอะไรเงี้ยครับทีนี้เวลา run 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 ไปเนี่ยนะครับเวลาเราจบ run การกิจกรรมกิจกรรมนะครับแล้วก็ นะครับหายตัวโชว์ summary ออกนะครับ สมมุตินะครับมีการเปลี่ยนข้างนะครับเรากด swap นะครับ นะครับข้อมูลทั้งหมดก็จะกลับด้านกันแบบนี้นะครับง่ายๆเลย เพื่อช่วยให้การแข่งขันง่ายขึ้นนะครับมันจะเบาขึ้นง่ายขึ้นแต่ตรงนี้จะทำงานบน node js นะครับจำลองการ streaming server ขึ้นมานะครับ โดยไม่ใช้ ตัว local นะครับ การเก็บข้อมูลแบบ local นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้ ข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลแบบ real time แบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบ real time เลยนะครับ ซึ่งเร็วกว่า ดีกว่าแน่นอน โอเค นี่คือตัวอย่าง demo นะครับของระบบ สกอร์บอร์ด นะครับ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณครับ